วายวายวายเยอะเยอะเยอะโอ้โหตายเลยแน่แน่เลย โอ้ยจะเอาเหรอ จะเอาต้นคลิปเลยเหรอเฮ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ต้นเกม
One shot, one kill.
ทีมแบบ ห้าวมากดูดิโอ้โอ้ยโอ้ย อ๋อ บาดเจ็บสาหัสค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าบาดเจ็บสาหัสมาก ว้าย มาแล้วมาแล้วอ้าว <laughs> สงสารเขานะครับเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะโอ้โห เอามังกรตั้งแต่ต้นเกมเลยจ้ามาจ้านี่ บอกแล้วเดี๋ยวเจอกัน นั่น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 อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ อุ้ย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  เอาอีกเหรอแวนแกนี่ตลอดเลยนะแกนี่ตลอดเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Blue ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับเกม ROV EP ที่ 2 แล้วนะคะแก้ตัวจาก EP ที่แล้วที่เล่นค่อนข้างที่จะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะเราจะมาแก้มือกันในคลิปนี้ค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ฟ้าด้วยนะคะ เราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะคะ คลิปนี้ฟ้าจะเล่นแวนกับ skin เช่านะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเล่น บน คือตอนแรกก่อนหน้านี้ที่เล่นใช่ไหมคะก็คือจะงงๆกับเลนใช่ไหมก็คือลงผิดเลนเนี้ยแล้วคือแบบ มีเพื่อนด่าด้วยนะคือไม่ดีอะไรเงี้ยก็แบบว่าตกใจ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ รอให้คีปมาก่อนนะคะ คือปุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้ว พี่สาว ใจเย็นๆสิรีบจังเลยใจร้อนมาก <laughs> คือเขาจะเอานกเรานะคะนิสัยไม่ดีเลย ไม่น่ารักเลยนะคะเนี่ย คือรีบมากเลยจ้า เมทีมหนูรีบมากเลย ขึ้นมาแจมวายวายวายมาเยอะจังเลยมาเยอะจังเลย วายวายวายใจเย็นครับ ใจเย็นนะคะ แค่ต้นเกม ตอนนี้การอัดคลิปก็คือแบตก็จะหมดนะคะ วายวายวายเยอะเยอะเยอะโอ้โหตายเลยแน่ๆเลย โอ้ยจะเอาเหรอ จะเอาต้นคลิปเลยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ต้นเกม
One shot, one kill.
ทีมแบบ ห้าวมากดูดิ โอ้ยโอ้ย บาดเจ็บสาหัสค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าบาดเจ็บสาหัสมาก ว้าย
Didn't see that coming.
ตายตัวแรกของเกมเลยค่ะ ไม่น่ารักเลย เดี๋ยวเจอกันจ้ะแวน ช่างมันเถอะ โอ้โห เอามังกรตั้งแต่ต้นเกมเลยจ้า มาจ้า นี่ บอกแล้วเดี๋ยวเจอกัน คนกำลังมาไงคะ แต่คือเขาเล่นค่าเราตั้งแต่ต้นเกมไง อุ๊ยอุ๊ยบัสบัส บัสกับบัส ใช่ปะ ช่วยเพื่อนนิดนึงค่ะ หาตังค์ คนรวยเท่านั้นถึงจะชนะหรือเปล่า นั่นนั่นนั่น อุ๊ยอุ๊ยนี่ ว้ายจะหนี จะหนี อุ้ยอุ้ย อีหยัง มาแล้ว มาแล้ว อ้าว <laughs> สงสารเขานะครับเนี่ย <laughs> สงสารเขานะคะเนี่ย อันตีใส่เราแต่เบามาก เราต้องตีป้อมเขาก่อนนะคะ
An ally has been defeated.
นั่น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 อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ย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  อย่า เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เฮ้ย คือเขามารุมเรากันแบบ ข้างหน้าข้างหลัง แล้วจะให้หนียังไงแทงอะ แล้วเมดก็มาอีกอะ เดี๋ยวเจอกัน เอาอีกแล้วตีดาเอ๊ะไม่ใช่สิ ชื่อดาร์ก อุ้ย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  เอาอีกเหรอแวน แกนี่ตลอดเลยนะ แกนี่ตลอดเลย คือเค้นจนพูดไม่ออกแล้วค่ะตอนนี้ ทำอะไรกันจ้า หาเงินก่อนเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy onslaught.
เคยโดนตลบหลังไหมคะ วิล่า เดี๋ยวเจอกัน
An ally has been defeated.
เราจะไม่แค้นเนาะ ไม่แค้นเลย กัดฟันพูดนี่คือไม่แค้นเลย ทำอะไรกันตรงนั้น ฉันเห็นสายไฟเกะ <laughs> ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน
Don't worry, I've got my ways.
มีใครอยู่แถวนี้ไหม นั่น บ้าน ขอโทษนะจ๊ะวีล่า <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเอาคืน ไม่สิ มัน โอ้ข้างบนครับ
Your tower has been destroyed.
เราจะไปยังไงดีเนี่ย เอาปลอมก่อนแล้วกัน
One shot,
Your team has destroyed a tower.
one kill.
เอ๊ะ เอ๊ะ มันหายไป ไหนกันนะ
Your team has destroyed a tower.
นั่น อยู่นี่นี่เองทั้งชอ คนเลย นี่มาก็มาสิครับ มาก็เข้าป้อมมาสิ ก็เข้าป้อมมาสิ อุ้ยแอบ มีแอบ
Double kill.
เจ็บ
Ni naho nataparan.
มาแล้วจ้า
Enemy has been defeated.
คือเกมนี้ตาย4 เลยนะ
An ally has been defeated.
จ๊ะเนี่ย จะได้หรือเปล่าเนี่ย MVP โอ้
An ally has been defeated.
ตายแล้ว หาอาหารกินก่อน หาเงินก่อนนะคะ
Always one step ahead.
โอ
An ally has been defeated.
้ เอาเทล วงจากเทลคือแบบ รอมันอยู่ในพุ่มแป๊บนึง เอาเขาไม่อยู่ในพุ่มเลย
Oh man!
<laughs> เอามาสิครับ มาสิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไงล่ะ ถอยมาสิจ้า นี่ สวย
Enemy has been defeated.
สวยงาม ช่วงนี้ก็ โควิดระบาดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่บ้านเล่นเกมดูคลิปช่อง SKY Blues
You have been defeated.
ตายเลยอ่ะ <laughs> อยู่บ้านก็ดูคลิปช่อง SKY Blues แก้เบื่อกันไปก่อนนะคะ วายอันตีหาใครอ่ะ
Tower.
โอ้เขาสาด flicker ไปฆ่าแวนเลยเนาะ นี่ตายสิ ฉันแค้นเธอมาก
Double kill. An enemy has been defeated.
ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
Shut down.
อ้าว เทลเรา เรากลัวมันอ่ะเรากลัวเราสู้ไม่ไหวอ่ะดูสิมาตั้งเยอะ
One step ahead.
นี่อุ้ยอันติใส่เราเฉย
An enemy has been defeated.
ขอบคุณเทลมากๆนะคะ อ้าว คือตั้งใจจะมาช่วยไง <laughs> น่ารักจริงๆเลย มาสิครับก็มาดิครับตอนนี้คือเกมนำนะคะ อ้อจะมือ โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วอะไรกันครับเนี่ย วุ่นวายมากเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรามาจบเกมกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้อยู่ใน ตายปิดเกม <laughs> ตายปิดเกมค่ะทุกคน แต่เราก็ชนะนะจ๊ะ แต่เราก็ชนะนะจ๊ะ เฮ้ย ตายปิดเกมไม่เป็นไรแต่ชนะนะคะ เอา ขึ้น โก คือปกติเขาจะอยู่แพลตินัมกันแล้วใช่ป่ะเราก็ขึ้นโกอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่แบบว่า
You miss every shot you don't take.
ว้ายทุกคนใน MVP ค่ะ <laughs> แก้ตัวจาก EP ที่แล้วนะคะ น่ารักจริงๆเลย ผู้หญิงคนเดียวทั้งทีมหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ตาย6ฆ่า14ช่วย8ก็ได้อยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ขอแก้มือจากคลิปที่แล้วที่เล่นย้อนไปนะคะ คลิปนี้มาแก้มือด้วยการที่ได้ MVP เป็นยังไงล่ะ ก็คือไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะคะ แต่ก็ขอแก้มือนิดนึงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sky Blue ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะชมคลิปต่อๆไปของ Sky Blue ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>